แต่เรามอบรักให้แก่กัน
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ติดตามรับชมช่องลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้นะคะพีชกำลังลงดอยมาจากบ้านของคุณยายนะคะ ซึ่งออกมาละใกล้ถึงถนนใหญ่แล้วนะคะ มาได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้ว แล้วตอนเนี้ยพีชกำลังจะไปหาพี่มดนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราคิดถึงกันมากมากๆเลยไม่เจอกันประมาณหนึ่งเดือนได้นะคะ คือพี่มดก็ทักมาหาพีชว่าเออเนี่ยน้องพีชอยู่ไหนพี่กลับมาแม่ฮ่องสอนแล้วนะ ซึ่งพี่ๆก็เห็นว่าพี่มดน่ะไปถ่ายคอนเทนต์กับพี่แน่มานะคะ แล้วก็ตอนนี้คือพีชก็จะไปหาพี่มดที่อ่าถ้ำปลานะคะ เราก็เลยนัดเจอกันที่สถานที่เที่ยวของแม่ฮ่องสอนที่หนึ่งแล้วก็เลยว่าเออไปไหนกันดีนะไปถ้ำปลาดีกว่านะคะ ซึ่งพีชว่าเออบอกพี่มดว่าอยากจะไปให้อาหารปลาด้วยพี่มดก็บอกว่าโอเคไปก็ไปนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่มดก็ไปรอพี่ที่ถ้ำปลาแล้วพี่บอกว่าพี่มดรอน้องแป๊บนึงนะน้องลงดอยก่อน <laughs> ขับมาเมื่อเช้าคือหนาวมากนะคะบอกได้เลยว่าหนาวมากแล้วก็อ่ะไหนๆก็ไม่ได้เจอพี่สาวที่แสนดีของพีชนานแล้วนะคะเราก็อยากจะไปหานะคิดถึงกันมาก ไปให้อาหารปลาแล้วก็ไปเดินเล่นด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยมันเปิดแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะคะ ซึ่งพี่ๆนะคะสามารถมาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ แล้วก็ถ้ำปลาก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่พีชไม่ค่อยเห็นใครเข้าไปรีวิวนะคะ ซึ่งมันจะเป็นถ้ำแล้วก็เป็นปลาปลาพวงอะค่ะ ปลาใหญ่มากตัวใหญ่มากเขาก็บอกกันนะว่าเป็นปลาอืมนั่นแหละเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปไปกันดีกว่าที่ถ้ำปลาเดี๋ยวพาไปดู location ที่นั่น แล้วก็พาไปดูสถานที่สวยๆที่นั่นนะคะไปเราเดินทางไปหาพี่มดดีกว่าคิดถึงพี่มดมากไปค่ะพี่มาถึงที่ถ้ำปลาแล้วนะคะ แล้วก็นัดกับพี่มดเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ไปหาพี่มดนะคะ ทางนู้นนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ทักหาพี่มดเรียบร้อยแล้วโอ้มีไอติมด้วยอ่ะ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ชอบเจอแล้วไอ้ต้นไอติมนี้อยากกินไอติมเลยอ่ะนี่เขามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยแม่ฮ่องสอนเปิดการท่องเที่ยวแล้วนะคะกินไอติมไหมเดี๋ยวไปหาพี่มดกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะ ว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนบ้านพีชนั้นมีอะไรน่าชมบ้างตอนนี้ก็เจอกับพี่มดแล้วพี่มดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยขึ้นหรือเปล่า
ดำเกิน
<laughs> อ้าวเหรอดำนี่คือชุดหรือเปล่าคะ
อ๋อชุดนี้ดำค่ะชุดนะคะ
ค่ะ ก็
ทุกวันนี้คือเสื้อผ้าพี่มีแค่สีขาวกับสีดำ
ทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
ไม่ใช่
ตอนนี้อยู่ที่หน้าป้ายของถ้ำปลาแล้วพี่มดเนาะ
ใช่
แล้วก็พี่มดบอกว่าเนี่ยจะพาพี่เที่ยวดูซิพี่มดจะพาไปทำอะไรบ้างวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยว
เราไปซื้ออะไรกันก่อนนะคะ
เราเข้าไปดูปลาในถ้ำปลาค่ะ
ค่ะ มันเป็นปลาอะไรนะคะพี่มดปลามุง
ปลา
ปลาพวงเนาะถ้าภาษาไทยเรียกว่าปลาพวงนะคะ ภาษาไทยเรียกว่าปลา
ปลามง เออภาษาพี่เรียกว่าอย่าปลาค่ะ
อย่าปลาภาษาน้องเรียกว่าเตียวค่ะ
เตียว เตียว
เตียวเตียวไป โอ้ตรงนี้น้ำแห้งเมื่อก่อนมีน้ำนะพี่มดเนาะ
ใช่ตรงนี้นะ
คือไม่ได้มานานมาก
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดพักกรอง
โอ้
แล้วฝั่งนี้เขาก็จะขายถ้า อะไรวะขายอาหารปลาค่ะ แต่ข้างในมีอยู่นะคะ
เราซื้อข้างในหรือข้างนอกดี
ซื้อข้างนอกก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเราไปดูอาหารปลากันก่อนนะคะรู้สึกว่ามีเป็นเป็นผักอะปลาพวกนี้มันจะกินเป็นผักด้วยนะคะ
กินเจค่ะ
ปลากินเจ
ปลาเยอะเลยค่ะตัวใหญ่มากนะ
ปลาตัวใหญ่มาก
เชิญค่ะอาหารปลาจำหน่ายตรงนี้ค่ะถ้าได้เลี้ยงปลาซื้อที่นี่เข้าไปค่ะปลาเยอะ
นี่ มันจะเป็นแบบ เนี่ย
มีมะละกอ
นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นผักมันก็มีนะพี่มดเนาะ
มีหลายอย่าง ใช่
ตะกร้าเดียวยี่สิบค่ะ
มันเป็นปลาปลามุ่งเนี่ยอ๋อเปล่า
ปลามุ่งอะเนาะ
มันเป็นปลามุง
เนาะ
โอ้ยนี่นี่
น้องไอ้ดูเพื่อเอาน้อยในหกอันในในผักเทียมมา
นี่มีผักด้วย
อ๋อค่ะอ๋อไปกี่อัน
เนาะ มันนำหลับปลาในโลกมันแน่นพอมีก้น
แล้วแต่ค่ะ
อ๋อปลาเยอะมาก
เออ
นี่ค่ะ
กูวันเด็กโกนมีอยู่เพื่อวันติดวันเสาร์มันแน่นมีโกน
เอาไปซับเลย ค่ะค่ะ
กี่ถังนะ เอาเอากี่ถังนะ
เอาหกเอาหกถังเลยลูกร้อยหนึ่งอะค่ะ
ไม่หมดนะคะ
ถังร้อยหนึ่งเหรอ
เชิญเลยค่ะ
โอ้สองถังเลยค่ะ
อาหารปลาจำหน่ายตรงนี้อะค่ะ
เอาเอาร้อยหนึ่งก็ได้พอ
ค่ะ อะไรเนาะ อันนี้เป็นยังไง
หมักช้างข้อลูกตั้งหมักก็แคบเนี่ยกินดีแก่ลูก
อ๋อ อืม
น่ากินจังเลยอ่ะ
สาม โอ้ย แย่งปลากินยังไม่ถึงที่เลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนแล้วเข้าไปเนาะ
เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนแล้วก็เราค่อยไปคัดกรองก่อน
ได้ค่ะ ค่ะพี่มด
นี่ไง
อ๋ออ๋อเขาให้มากางเต็นท์ได้เหรอคะ
ใช่ อันนี้เราก็เข้าไปดูปลาค่ะ ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟใกล้ๆนี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่ไงคะป้ายพี่มดแล้วร้านก็คือตรงไหนตรงนั้นเหรอคะ
นี่ไง ตรงข้างหลังเนี่ยร้านข้าง
อืมแล้วถ้ากางเต็นท์กางตรงไหนคะพี่มด
การเต็นท์เหรอ น่าจะข้างในนู่นน่ะ
ไปกางด้วยกันไหม
คะ
ไปกางเต็นท์ด้วยกันไหม
ก็น่าสนใจอยู่นะ <laughs>
เนอะ <laughs> เออแต่ว่าไม่ไม่ค่อยมีคนมากางเต็นท์นอนเลยนะพี่มดเนาะถ้ามาน่าจะเป็นส่วนตัว
ใช่ส่วนมากเขาเขาเป็นนอนบนดอยกัน
อ๋อ
แต่ที่นี่บรรยากาศก็ดีนะ
ค่ะอุร่มรื่นมากนะคะ
ร่มรื่นมาก
คือถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือมาแวะที่นี่ก็แบบว่า มีอะไรน่าสนใจเยอะเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่มดจับคนเดียวสามถังเลยอ่ะ
นี่นี่ นี่ นี่เป็นร้านกาแฟ
ไหนคะพี่มดอ๋อนี่เหรอคะ
ใช่ เข้าไปดูหน่อยไหม
ร้านน่ารักพี่มดมีให้ รูปของคนไทยใหญ่ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
ที่เขาวาดภาพอะค่ะเห็นไหมคะ
ไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยที่ฝาเนี่ย
อ๋อ <laughs> นี่ไง
ใช่ พี่มดอยากกินอะไรไหมคะ
อ๋อ ยังค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ในถ้ำปลานะคะ
อืม
น่าจะเป็นของ พี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นของอะไรนะคะ
ของอุทยานค่ะ
ของอุทยานค่ะ
โรงพยาบาลอ๋อแล้วก็มีของเป็นพวกของฝากของแม่ฮ่องสอนเลยเนาะพี่มดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะตามตามข้อมูลเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ เออราคาถูกมากทานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย
ค่ะ
พี่มาเคยกินอยู่
อ๋อจริงเหรอคะ
จริง พี่กินชาเขียว
อ๋อแล้วพี่บอกว่ากาแฟอร่อยพี่บอกกินชาเขียว
<laughs> กาแฟก็คือเห็นเขามากินอยู่อร่อย
ค่ะ พี่มดเนี่ยประตูมีภาษาไทยใหญ่หรือเปล่าคะ
เนี่ยภาษาไทยใหญ่นะ
อ๋อภาษาไทยใหญ่เนาะพี่เนาะ
คือ
อ่านออกไหมคะพี่มด
พี่อ่านไม่ออก
<laughs> เข้าออกงี้หรือเปล่าคะประตูเข้าออกหรือเปล่า
ไม่ใช่มั้งมีก็ถามพี่เขาแต่พี่เขาติดลูกค้าอยู่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูปลาดีกว่าค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ค่ะไปข้างในกันเนาะร้านสวยค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในไปทานปลา
ฝั่งนู้นเขาก็จะขายพวกของฝากนะ
อ๋อข้างในก็มีเหรอคะพี่มด
ทาง นี่ไงพี่พวกเสื้อผ้าพื้นเมืองค่ะ
อ๋อ
อยู่ฝั่งนี้
อ๋อใช่คล้ายๆอันห้วยสะเท่าเลยค่ะพี่มด
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นเป็นทางออกไง
อ๋อ
เผื่อแบบใครอยากเดินดูเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ร่มรื่นมาก
เย็นมากถ่ายรูปมุมไหนก็สวยนะคะเนี่ย
แล้วก็ปลาเยอะมากอยากจะบอกว่าปลาเยอะมากนะคะ
น้องมาล่าสุดนี่สองปีกว่าแล้วนะคะเนี่ย
ฮะฮะ
<laughs> พี่มดมาล่าสุดเมื่อไหร่คะ
เอออันเนี้ยใบเนี้ยอย่าบอกว่ามันมีกลิ่นนะ
กลิ่นอะไรอ่ะพี่มด
กลิ่น กลิ่นมันแบบมันเหมือนส้มตำอ่ะ
กลิ่นเหมือนส้มตำ
อืม
ใบเหมือนกลิ่นเหมือนส้มตำ
ใช่
<laughs> คือกลิ่นยังไงกลิ่นปลาร้าเหรอคะพี่
ไม่กลิ่นมันแบบส้มตำธรรมชาติอะธรรมชาติที่เราตำเองอะ
อ๋อ อ๋อ
ใบมันอะจะเด็ดของเขา
อ๋อใบมัน
จะเด็ดของเขาก็กินใจอันนี้ต้นแหละ
ไม่ได้
อันนี้ต้นอะไรคะ
<laughs> อะไรคะพี่เอ้ยเหมือนเหมือนฟักก็ไม่ใช่คล้ายๆไหมคะ
อ๋อ
นี่ค่ะที่เขาขายของใช่ไหมคะพี่มดเหมือนที่ห้วยสะเท่าเลยเป็นเสื้อผ้าพื้นเมือง
ค่ะ อ๋อใช่นี่เขาเขาขายเสื้อผ้าพื้นเมืองน่าจะขายถูกอยู่นะ
อืม
แล้วอันนี้คืออะไรอะน่าจะเป็น
ที่เฝ้าของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคะ
คนในอุทยานหรือเปล่า
ค่ะใช่อ๋อนี่เขามีป้ายให้อ่านด้วยเนาะพี่มดเนาะ
ใช่
สถานที่ท่องเที่ยวของแม่ฮ่องสอนนะคะ
โอ้อันนี้ไม่เคยไปอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะ
น้ำตกไม้กายเออน้องก็ไม่เคยไปเราไปไหมพี่มด
สวยมากอ่ะ
ใช่เนาะ
อย่าไปอ่ะ
เราต้องไปลุยสักวันปางมะผ้า
อยู่ปามาผ้าเหรอทำไมไม่เคยเห็นอ่ะ
ปางมะผ้าสวยมาก น้องยังไม่เคยได้ยินเลย <laughs> แล้วก่อนนี้อะไรอะคะถ้ำผาแดง
เออ ถ้ำผาแดงมันอยู่ที่ไหนอ่ะไม่เคยไปเหมือนกัน
ปางมะผ้าพี่มด
ไม่เคยไปเหมือนกันนะ
ไม่เคยเลยค่ะอันนี้อะไรคะถ้ำจักต่อเออน้องไปมาแล้ว
อันนี้ ก็ไม่เคย เหรอ
ใช่น้องเดินขึ้นไปเมื่อคลิปที่แล้วพี่มดอยากลองไหมคะ
อ๋อ นี่ถ้ำปลายังไม่เคยไปเลยนะแต่อันนี้ไปมาแล้ว
ถ้าอำเภอเมืองนี่ไปแล้วเนาะ
ผาเสืออันนี้ไปมาแล้วแต่ไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้นะน้ำตกไปเมื่อไหร่ก็
มันสวยมากเลยอะ
น้ำตกไปเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเจอน้ำค่ะ
รักไทย <laughs> พี่มดไปผิด
เจอเจอแต่แบบแบบกระปิดกระปอยอะค่ะ
ผิดฤดู ไปผิดฤดูค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นสะพานไปดูปลา
location สำคัญเลยตรงนี้ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะพี่มดเนาะเขาชอบมาถ่ายรูปตรงนี้กัน
ใช่ค่ะ ใช่แต่สะพานนี่แบบกี่ปีแล้วก็ไม่รู้เก่าเก่า
เมื่อกี้ โอ้ตั้งแต่สมัยพ่อแม่น้องยังเป็นวัยรุ่นอะพี่มด
เอาเหรอ
ใช่ค่ะยี่สิบกว่าปีได้นะคะเนี่ย
อืมแสดงว่าเก่ามากเลยอะ
เก่ามาก
โอ้โหยังไม่เกิดเลยอะสองห้าสองห้าสองสองเจ็ดหรือว่าสองเก้าค่ะ
เห็นไหม ไหนคะพี่มดโอ้นะเขามีบอกด้วย
สองเก้าสองเก้า
สองห้าสองเก้าพี่มดยังไม่เกิดเลย น้องยิ่งยังไม่เกิด
ยังไม่เกิด <laughs> ตอนนั้นไปอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งของบนโลกนี้แน่ๆเลย
<laughs> ตอนนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ ไป
อาจจะเป็นไส้เดือนอยู่
<laughs> เป็นไส้เดือน โอเค เดี๋ยวเราให้กันบนนี้ก่อนนะพี่มดเนาะ
นี่อู้ วันนี้เรามานะ คือแบบน้ำใสมาก ได้เห็นปลาด้วย
ใช่ค่ะ
นี่
ยิ่งถ้าหน้าร้อนนะเขามานั่งแบบปิกนิกกันตรงนี้นะพี่มดเนาะเอาเสื่อไปนั่งกัน
อู้ปลาตัวนั้นท้องมันใหญ่มากเลย ถ้าจะอิ่มเออถ้าจะอิ่ม
โอ้ปลาเยอะมาก กินเยอะหรือเปล่าคะ
เนาะเดี๋ยว
พี่กับพี่มดนะคะจะให้กันตรงนี้ก่อน
ลงให้ดูไหม
แล้วก็ไปให้ข้างในด้วยเพราะว่าข้างในก็ยังมีเยอะเลยนะคะ
พีช
ลองดูไหม
ปลาที่นี่มันเตี้ย
มันเตี้ย มัน
เขาเรียกว่าเตี้ยไหมเขาเรียกว่าตัน
ปลาเตี้ยเหรอคะ ลองดูไหมพี่มด โอ้
อ่า
พี่มดมันอ้วนมากเลยค่ะ
อ้วนเหมือนเรา เอ้ย ไม่ใช่
<laughs> คือแปลกอย่างหนึ่งคือมันมันไม่ไปไหนเลยเนาะพี่มดเนาะ
ไป
ต่อให้ฝนตกน้ำท่วมขนาดไหนน้ำมันแดงสีแดงมันก็ยังกลับมาที่เดิม
พีชมันกำลังลงมา มันกำลังเรียกเพื่อนมา
เออใช่มันเรียกเพื่อนมันมาด้วยอะพี่มด
ดู
โอ้นู่น ข้างในก็ยังมีอาหารปลาขายนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร ซื้อข้างนอกหมดแล้วอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นใบ
ก็ ก็ถ้าใครเตรียมมาก็ได้นะเตรียมผักผัก
ใช่ค่ะ เตรียมผักมาเองได้นะคะ ถ้ากลัวเขาไม่อิ่ม
แบบ ใช่ค่ะ ซื้อมาแบบเป็นสวนก็ได้ค่ะ
ใช่นี่
เพราะว่าปลาที่นี่เยอะค่ะ
ใบมะละกอนะพี่มดเนาะเนี่ย
ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้มันสับปะหลัง
โอ้ใบมะละกออะ
เยอะ มันสับปะหลังเราไปอันเนี้ยคือมันเป็นทั้งอาหารปลาแล้วก็อาหารคน เราไปต้มจิ้มน้ำพริก
อ๋อ ไปต้มจิ้มน้ำพริก
ใช่ อันนี้ก็ใช่นะ อาหารคนหมดเลย
เออ นั่นแหละ
<laughs>
รู้นะคิดอะไรอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้า ถ้าปลาอิ่มเดี๋ยวเราแย่งเอง
โอ้
ดูดูมาแย่งกันมาแย่งกันมาแย่งกัน
โหพี่มด มันกัดกันน่ะพี่มด
มันไม่ได้กัน มันแย่งมันแย่งอาหารจากปากกัน
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ศึกนี้ใครจะชนะ
โอ้โห เยอะมาก
โอ้ปลาตัวนั้นไม่เหมือนชาวบ้าน
ไหนคะ
นั่นน่ะ
มันเป็นอะไรคะพี่มด
เออปลาอะไรก็ไม่รู้
ไปข้างในไหม
ไปข้างในดีกว่า
ค่ะไปข้างในนะคะ
อุ้ยแสงเข้าตาอุ้ยมีดอกบัวด้วยอยากได้ดอกบัวนะพี่เป็นเด็กกันได้หรอ <laughs> ตัวเนี้ยเป็น
พี่มดอยากได้ดอกบัวค่ะทำไงดี
มันไม่ใช่ปลาพวนนะ
โอ้แต่ว่ามันเป็นปลาตัวเล็กๆอะค่ะ มันกินอาหารอย่างนี้ไหม
ใช่ กินกินกิน เห็นไหม
มันก็กินอยู่
มันเป็นปลาอีกแบบหนึ่งอ่ะ
หางสีแดงๆ ส้มๆ
เห็นไหมเห็นไหม ดูดูดูปลาพวนเริ่มมาแล้ว
เออมันรู้อะเนาะว่ามีอาหารตรงนี้
ตรงนี้มันมีดอกบัวแล้วมีผักบุ้งด้วยนะ อยากเอาไปผัดไหม เดี๋ยวพี่ไปเด็กให้อยู่นู่น
เอาเอาสิพี่มดกล้าไหม
กล้าอยู่นะ
ผักบุ้งเหมือนแบบขึ้นตามธรรมชาติมาก
ไม่ใช่ที่ที่เขาปลูกไว้เขาให้ปลา
อ๋อเหรอคะ
เขาไม่ได้ให้เรา
<laughs> แต่ควรจะไปเด็ดละ
<laughs> ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เนี่ยก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ติดอันดับด้วยเนาะพี่มดเนาะ
ใช่
ขึ้นชื่อปลาเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าไปที่ถ้ำเนี่ย มันจะมีแบบปลาเบียดกันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอยู่แบบแออัดมากเลยอะ
อ๋อ ค่ะแต่มันมันเย็นมากตรงนั้น
เย็นมากแล้วก็วิวสวยด้วย
ค่ะใช่แล้วก็ปลาตัวประมาณเท่านี้เท่าน้องพี่มดเนาะเท่านี้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างในแล้วก็จะมี
ใช่ ใช่ค่ะ มาอยู่ในถ้ำนะคะ
มีบ้านไทยใหญ่
ใช่
ที่เขาตำข้าวของอะไรนะเขาเหมือนจำลองขึ้นมาให้เห็นว่ามีบ้านไทยใหญ่ด้วยประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาไปให้ที่ถ้ำดีกว่า
ได้ค่ะไปเข้าไปข้างในกัน
อันนี้อันนี้จะหมดละ
ให้ทีละนิดละหน่อย
ใช่ค่ะ
ทีละนิดละหน่อยค่ะ
แถวนี้ไม่ได้กิน
เดี๋ยวพี่จะพาพี่นะคะเข้าไปดูข้างในนะคะเป็นบ้านจำลองของคนไทยใหญ่แล้วก็มีปลาในถ้ำด้วยนะคะไปไหว้พระขอพรกับพี่มด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะมีแบบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบคุ้มครองเหรอเขาเรียกว่า
อ๋อใช่ใช่พระฤาษีเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใช่
ค่ะ
ที่ปกปักปกปักรักษาที่แห่งนี้
ใช่ <laughs> โอเคค่ะใกล้จะถึงที่บ้านไทยใหญ่จำลองแล้วนะคะแต่ว่าสะดุดตาหนุ่มพี่มดบอกว่ามีควายด้วย
เดิน
<laughs> คือมันธรรมชาติมากตรงที่ว่าถ้ำปลามันติดกับอ่าทุ่งนาของชาวบ้านนะคะแล้วตรงริมนี้ก็ไม่น่าจะมีปลาเยอะหรอกเพราะว่าปลามันชอบไปรวมๆกันอยู่ในถ้ำมีที่ชมวิวด้วยนะพี่มดเดินไปก่อนแล้วผู้แข็งแรงต้องวิ่งไปก่อน <laughs> ลมเย็นมาก ถ้าเกิดว่าพี่ๆมานะคะ สามารถปิกนิกได้เห็นไหม เขาก็ปูเสื่อปูอะไรกันตรงนี้นั่งกินข้าวกันนะคะ พาครอบครัวมาอะไรเงี้ยสนุก
สีฟ้าว้าวมันจะรู้ว่าโอ้โอ้
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยดูดิ
ตัวมันใหญ่มาก
มันจับได้ไหม
จับได้ค่ะ
พี่ลองจับดูสิ
ที่ไหนมานี่
เราต้องเอาอาหารมาล่อ
อาหารมาล่อมันไม่ให้จับอ่ะ
เออใช่เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยให้หมด
มันไม่มาใกล้แต่ว่าตัวนี้น้ำมันสวยมากเลยนะ
อู้ มันไม่ขุนเอา
ดูสิ ตรงโอ้
หัวชน
เสียเสียน้ำเพียเมื่อกี้เพราะมากเลยตุ่ม
หัวชน
แต่ว่าน้ำตัวเนี้ยสวยมากเลยเนาะ
ค่ะมันเห็นฟ้าเลย
แบบร่มรื่นด้วย
มันทำไมปลามันเป็นสีฟ้าเลยเนาะพี่มดเนาะ
มันอยู่ใต้น้ำนานไปหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
<laughs> มันรู้ว่าเป็นสีของมันอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านไทยใหญ่จำลองแบบที่พีทบอกนะคะ คือเขาใช้พลังงานน้ำ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมันไหลไปจากตรงเนี้ยก็ไปตำข้าว
ก็น้ำตรงนี้นะคะไม่เคยแห้ง
นะคะ
ใช่
มีน้ำอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
ตำข้าว
นี่ไง
คล้ายๆที่
ที่มะยม
อ๋อบ้านอ๋อคล้ายๆบ้านประยมเลยนะ
ข้าวเปลือก ที่จริงเขาจะใช้แรงคนเนาะแต่อันนี้ใช้พลังงานน้ำ
ตามกลางวัน ใช่ใช้น้ำแทนโคนนะพี่มด
ใช่ค่ะ ดูว่าเขาทำมาสวยมากเลย
ดูแบบว่า อืมสมัยก่อน
น้องพี่ต้องวางนิ้วไว้ตัวนี้เลยเนาะ <laughs> วางแล้วปึ้งเลย <laughs> เจ็บแน่นอน
ใช่แล้วก็ข้างในก็มีขายอาหารปลาเหมือนข้างนอกเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีพวงมาลัยขายด้วยนะคะ
เพราะว่าเราไปไหว้พระได้ไหว้พระฤาษีขอพรได้นะคะ
ใช่
ก่อนที่เราจะกลับ ใช่ค่ะกันตรงนี้แล้วก็ไหว้ขอพรพระฤาษีเราจะกลับกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็มีที่ให้อาหารปลาอีกที่นึงนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้มีคนนั่งขายแต่ว่าเราต้องซื่อสัตย์นะ ใส่เงินในนี้นะคะ แล้วก็เอาอาหารปลาไปให้ปลาในถ้ำได้นะคะ นอกจากข้างนอกก็มีนะคะ โอ้ นี่อ้วนมากเลย ตัวเกือบเท่าพีชเลยนะคะเนี่ย อ้วนๆทั้งนั้นอะพี่มด
สีมันสวยดี
นะคะก็คือถ้ำปลานะคะ ที่พีชอยากให้พี่ๆนะคะ ได้ดูสถานที่เที่ยวสวยๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือได้เจอพี่มดด้วยวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs>
เรามาได้มาทำบุญด้วยกัน
วันนี้คือ ใช่มาทำบุญด้วยกัน แล้วก็ถือโอกาสมาเที่ยวด้วย
ค่ะ
ไม่ได้มานานมากค่ะ <laughs>
ใช่ไม่ได้เจอกันประมาณครึ่งเดือนได้
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ว
แล้วก็ที่เนี่ยคือบรรยากาศร่มรื่น
ดีมาก
ดีมาก แล้วก็อากาศเย็นด้วยค่ะ เพราะว่ามันติดกับห้วย
ติดเป็นห้วยห้วยเป็นถ้ำ
ใช่ไหม เป็นห้วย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 
เออเป็นห้วยล้อมรอบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างๆเป็นทุ่งนาสวยมากค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะพี่มดเนาะ
เปิดแล้วเปิดแล้วก็คือตอนนี้ก็เขาก็เริ่มให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่ๆคนไหนอยากมาก็มาเที่ยวถ้ำปลาได้
ใช่ค่ะ
เป็นอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าสวยมากของแม่ฮ่องสอนค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็เป็นแลนด์มาร์คเอ้ยไม่ไฮไฮไลท์ไฮไลท์นะคะ
ไฮไลท์ค่ะ โอเค
อีกที่หนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะถ้าใครสนใจก็มาได้เนาะ
ก็ มาได้ค่ะ แล้วก็ถ้าแบบอยากจะมามาหาน้องพีชหรือว่ามาหาน้องก็ได้นะคะถ้า
ค่ะ ทักมาทางเพจก็ได้นะ
ถ้ามาทำเพจได้ค่ะ
ใช่ข้างทั้งของเพจพี่มดสาวเลยกินแซ่บแล้วก็เพจลูกพีช
ใช่ค่ะ
Channel นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วย วันนี้ต้องขอบคุณใครไม่ได้เลยนอกจากพี่มดขอบคุณมากๆ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเหมือนกันนะ <laughs>
ที่มาเที่ยวมา มาออกคลิปให้พีชนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็วันหลังเดี๋ยวเราไปที่ไหนก็เดี๋ยวนัดกันเนาะพี่มดเนาะ
ใช่ค่ะก็อยากจะไปนอนกางเต็นท์อยู่นะ
ค่ะรู้สึก ใช่อยากไปหน้าหนาวเนี่ยต้องไปนะคะ
ต้องไปค่ะ คือหน้าหนาวเนี่ย คือเป็นอะไรที่แบบบรรยากาศดีมาก
ใช่ค่ะ คือวันนี้หนูก็อยู่แบบบนดอยแล้วก็แบบว่าคิดอะไรไม่ออกพี่มดโทรมาทำไมน้องพีชไม่ปล่อยคลิปเลย <laughs> จะเป็นต้องขี่รถลงดอยมาหาพี่มดนะคะ
<laughs>
คือไม่ได้เลยจริงๆถ้าประมาณสองวันพี่ไม่ปล่อยคลิปนี้คือพี่มดไม่ได้ละโทรมาเลยนะคะไม่พิมพ์นะคะ
ทักมา <laughs> เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบผิว
<laughs> ไม่พิมพ์แชทละโทรมาเลย <laughs> คือจะเป็นพี่สาวที่แสนดีแล้วก็เป็นห่วงน้องๆตลอด อันนี้คือเรื่องจริงอยู่ด้วยกันมาปีกว่าแล้วเนาะพี่มดเนาะ
ปีกว่าแล้วตั้งแต่รู้จักกันมานะคะก็ปีกว่าแล้วค่ะ
เนาะ ค่ะ แล้วก็ ใช่ก็คงจะ
ก็คือขนาดอยู่แม่ฮ่องสอนด้วยกันนะคะ ไม่เคยรู้จักกันเลย
ใช่มารู้จักเพราะพี่อันแน่
<laughs> เพิ่งมารู้จักใช่มารู้จักเพราะพี่อันแน่ค่ะ จริงๆค่ะอันนี้มารู้จักกันเพราะพี่อันแน่จริง ๆนะคะเพราะว่าถ้าไม่ไม่ไม่ใช่พี่อันแน่นี่เรายังไม่รู้จักกันนะ
ค่ะ
อยู่แม่ฮ่องสอนด้วยกันนะคะ
ใช่ก็คงผ่านไปผ่านมาเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกคือพี่มดไม่รู้จักพีชก็จริงแต่พีชรู้จักพี่มด เป็นเอฟ
อ๋อ
ซี พี่มดมาก่อนนะคะ
<laughs>
เป็นแฟนคลับมาก่อนนะคะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> จนตอนนี้ได้เป็นน้องสาวไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็คงจะอยู่กับพี่มดตลอดไปเนาะ
อืมอยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ นานๆตลอดไปเลย
ใช่ตลอดไป
ค่ะโอเค
อยู่แม่ฮ่องสอนเหมือนกันยังไม่ได้ย้ายไปไหน
เออ <laughs> ก็คงจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่มดมากๆวันนี้ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วิวสวยหรือเปล่า บ้านผมเป็นอย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ แม่ฮ่องสอน Country Thailand